เราจะไปกันที่เรื่องราวของโบราณราชประเพณีกันก่อน
ค่ะ
เมื่อวานนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังในการเปลี่ยนเครื่องทรงจากฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตตามโบราณราชประเพณีซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่ในหนึ่งปีจะมีการเปลี่ยนเครื่องทรงทั้งหมดสามชุดตามฤดูกาลของประเทศไทย จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ วัดบวรนิเวศวิหาร ในการนี้ทรงจุดเทียนพรรษาบูชาพระรัตนตรัยถวายพุ่มเทียนบูชาพระพุทธชินสีห์พระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ พระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสและพระรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์พระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการและเครื่องราชสักการะถวายพุ่มดอกไม้ธูปเทียนแด่สมเด็จพระราชาคณะเจ้าอาวาส แล้วเสด็จพระดำเนินออกจากพระอุโบสถไปทรงจุดธูปเทียนพรรษาบูชาพระรัตนตรัยถวายพุ่มเทียนบูชาณปูนีปูชนียสถานภายในพระอาราม